เอ็น บี ไอ Nation-Building Institute
ผมรัฐธรรมนูญนะครับ สุขมีศรีนะครับ คือก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่ผมจะเข้ามาเรียนหลักสูตรในหลักสูตรนี้นะครับ คือผมได้ได้เสาะหาหลักสูตรเรียนอยู่เป็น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 ประจำอยู่แล้วนะครับ ว่าตรงไหนเปิดหลักสูตรอะไรก็ถ้าหลักสูตรนั้นมีความน่าสนใจก็จะลงทะเบียน แล้วก็เรียนไปกับสถาบันนั้น ซึ่งได้มาเห็นหลักสูตรของสถาบันนักบริหารระดับสูงเพื่อการสร้างชาติเนี่ยนะครับเอ่อเริ่มแรกเดิมทีเลยเนี่ยก็เห็นผู้อำนวยการสถาบันก็คือได้ได้เห็นเป็นดรแดนนะครับ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออดรแดนก็เป็นบุคคลที่เราได้รู้จัก ผมไม่ได้ไม่ได้รู้จักท่านเป็นการส่วนตัวนะครับ ได้รู้จักผ่านหน้าจอทีวีหรือหน้าสื่อ ซึ่งซึ่งท่านได้ทำงานทางด้านการเมืองมาเท่าที่ผมทราบนะฮะใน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 ตอนนั้น ซึ่งได้ได้จัดหลักสูตรในหลักสูตรนี้ขึ้น ซึ่งเราก็คิดว่าน่าจะเป็นหลักสูตรที่ดี แล้วก็ก็เลยลงทะเบียนมาเรียนนะครับ ซึ่งก็ก็เป็นหลักสูตรที่ดีจริงๆนะครับ เพราะว่าหลักสูตรที่จัดขึ้นมานี้นะครับ ผมมีความรู้สึกว่าเป็นหลักสูตรที่เป็นอะไรที่ช่วยผลักดันเยาวชนให้ให้ให้มีความเป็นคนดีคนเก่งคนกล้า ซึ่งอย่างที่ท่านอาจารย์เคยสอนนั่นแหละครับว่าการที่จะให้ประเทศพัฒนาเนี่ยคือมันต้องปลูกฝังตั้งแต่เยาวชน ซึ่งถ้ามาปลูกฝังตอนอายุเท่าผมเนี่ยคงยาก ก็เลยคิดว่าการปลูกฝังเยาวชนเนี่ยมันตรงกับไอเดียของเราด้วย แล้วเราก็อินกับกับการสร้างสร้างเยาวชนนะครับ ซึ่งความประทับใจต่อมาก็คือเมื่อก้าวเข้ามาเรียนในณที่นี้ในวันแรกก็ได้รู้จักโอ้หลายคนมากก็เลยมีความตื่นเต้นเหมือนกันว่าเฮ้ยแต่ละคนมาแต่ละที่มาแต่ละคนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นนักธุรกิจใหญ่ทางนั้นเลย ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะเข้ากับเขาได้ไหม ก็ไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะครับ ก็ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็พร้อมที่จะให้เราเข้าไปทักคุยด้วยทุกคนเลย ซึ่งที่ผ่านมาก็มีความรู้สึกประทับใจในในในพี่ๆทุกท่านในคณะคสชนะครับเอ่อก็ก็อาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อคนใดคนหนึ่งนะครับ แต่ว่าทุกคนที่เป็นนสชรุ่นสิบเอ็ดที่ที่ผมได้ได้รู้จักและได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะฮะซึ่งความประทับใจอีกขั้นต่อมาก็คือการร่วมใจสามัคคีในการทำงานในกลุ่มผมเนี่ยคือโครเอเชีย ซึ่งประทับใจในกลุ่มประเทศของตัวเองมาก แล้วก็การทำงานร่วมกันเนี่ยไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่หรือว่าไม่ว่าจะเกิดทำทำกิจกรรมสิ่งใดก็แล้วแต่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่าพอถึงพอถึงเริ่มทำกิจกรรมหรือทำงานกันจริงๆแล้วมีความสามัคคีแล้วก็ทำงานออกมาได้น่าประทับใจมากตามความรู้สึกของผมนะครับ โดยเฉพาะขอเอ่ยชื่อหน่อยละกันนะครับ ท่านประธาน ประธานประเทศของผมนะครับพลโทสมบูรณ์ อันนี้เป็นอะไรที่แบบช่วยเหลือประเทศโครเอเชียให้ผลักดันให้ประเทศโครเอเชียได้มีเป็นที่รู้จักในในวงการนสชรุ่นสิบเอ็ดได้ได้ได้ดีเลย ซึ่งซึ่ง ซึ่งอันนี้ต้องบอกตรงๆนะครับว่าว่าท่านท่านประธานสมบูรณ์ของเราเนี่ยคือคือเป็นเสาหลักของโครเอเชียจริงๆนะครับอันนี้ต้องต้องต้องอันนี้ผมยอมรับจริงๆเลยนะครับ ส่วน ความประทับใจอื่นๆเนี่ยคือเป็นอะไรที่แบบว่าส่วนตัวของแต่ละคนเลยฮะคือได้เจอเพื่อนแต่ละคนได้เจอคนนั้นคนนี้พี่อิมพี่พี่หมอทองทิศเนี่ยคือผม มีความรู้สึกผมเองไม่ค่อยได้สนทนาหรือว่าได้ได้สื่อสารกับกับพี่หมอทองทิศเท่าไหร่แต่จากการเข้าประชุมคณะกรรมการกลางหรือหรือกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ พี่หมอทองทิศเป็นเป็นเป็นบุคคลที่ผมรู้สึกว่า บริหารรุ่น ได้ถูกใจผมมากอันนี้ไม่ได้อวยนะครับไม่ได้ชมแต่ว่าเป็นความรู้สึกจากใจซึ่งซึ่งคนที่ทำงานหนักในในรุ่นอีกคนหนึ่งก็คือเป็นคณะทำงาน อาจจะเรียกว่า Big Eleven ก็ได้นะครับโดยเฉพาะพี่เอเนี่ยโอ้โทรส่วนตัวคุยในเรื่องงานกับผมต่างๆนานาเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าพี่เอก็ธุรกิจใหญ่อยู่แล้วบางทีคุยกับผมเป็นชั่วโมงได้ก็เลยก็เลยคิดว่าเออแล้วแล้วต้องคุยกับ ซี อี โอ แต่ละประเทศถ้าแต่ละประเทศมีสิบสองประเทศสิบสองชั่วโมงเออไม่รู้ว่าพี่เอพักตอนไหนเหมือนกันนะครับ ก็ความประทับใจของผมก็มีประมาณนี้นะครับก็คิดว่าพวกเรารุ่นสิบเอ็ดก็เราคงจะผลักดัน เยาวชนของเราไปได้อีกสองปีจนจบสำเร็จส่งต่อส่งต่อ ไปสู่รุ่นสิบสอง ได้อย่างราบรื่นและและประสบความสำเร็จอย่างดีครับขอบคุณมากครับ
ครับ